ไม่จะตำเตรียมไว้เฉย ยังไม่ได้ใส่หม้อทีแค่หม้อ
ข้าวเหนียวใช่ไหม
ตั้งหม้อให้
แล้วตั้งหม้อให้เดือด สูตรน้ำปลาร้าแซ่บไหมนะครับผมตอนนี้พี่ใช้ไปเกือบจะหมดแล้วนะคุณนะนี่คู่ครัวของพี่หมวยเลยนะครับตอนนี้ เอาใส่เกลือไปนะครับผม ต่อไป อ่านี่คือหน่อไม้ต้มที่ผ่าน การเอ่อสำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาเทใส่ที่น้ำย่านางนะครับผมเมื่อกี้นะครับผมได้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยแล้วนะครับ แล้วก็รอให้เดือดนิดนึงนะครับแต่เราเราจะไปใส่เครื่องปรุงต่อไปครับผม อ่านี่นะครับผมอ่านี่คือเป็นข้าวเหนียวที่พี่แช่ไว้แล้วก็เอามาทุบให้มันละเอียดนะครับเพื่อให้มันเข้มข้นแล้วก็ใส่พริกลงไปที่ตำละเอียดแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่หมูนะครับใส่หมูลงไป น้ำกำลังเดือดพุดๆเลยนะเราก็ใส่ข้าวเหนียวแช่ไว้แล้วครับแล้วก็ใส่พริกลงไปที่เราตำมานะครับผมเตรียมมาเรียบร้อย นี่ดูสิ ตั้งไว้จนให้น้ำเดือดนะครับ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะดูดิแต่ว่าหมูดิบ <laughs> ต้องให้สุกก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดปุดๆแล้วนะครับ ต้องรอให้หมูสุกนะครับเพื่อที่จะใส่ เครื่องปรุงนะครับ อย่างเช่นแล้วก็ปรุงด้วยเครื่องแซ่บไหมนะครับผมน้ำปลาร้านะครับผม สูตรปลาร้าส้มตำนะครับของแซ่บไหมนะครับผม
ไม่เอาฉลากออก
ฉลากไม่ออกครับเอาเนี่ยนะครับผมแล้วก็ปริมาณสุทธิสามร้อยมิลลิลิตรนะครับผมตรวจผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับผม นี่ทุกคน ใส่ผงวิเศษนิดนึงนะครับทุกคน ใส่พริกไทย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า แซ่บไหม
มันอย่างแค่นี้
เออมีแค่นั้นก็โอเคนั้นถ้ามีมากกว่านี้ก็อย่าเอ่ออย่าลืมสนับสนุนผมได้นะครับ สักสองสักสองลังเลย
อืม
แล้วต่อไปก็ตามด้วยน้ำปลาต้องทิปะรสนะครับผมต้องทิปะรสนะทุกคน ย้ำเลยนะผมว่าต้องทิปะรสนะ โดยส่วนตัวผมนะอย่างอื่นผมไม่รู้นะแต่โดยส่วนตัวผมผมชอบน้ำปลาน้ำปลาตาทิพรสนะครับ ถูกมากต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมใส่ลูกโดดเข้าไป แล้วก็
ต้นหอม
ต้นหอมแล้วตามด้วย โหระพา
ใบแมงลัก
<laughs> เอาใบแมงลักกันเลยโอ้แม่แม่กูจะไปโร่เดี๋ยวไปเลยใบแมงลัก
ใบแมงลัก โหแล้วก็เอาอย่างมั่นใจ แล้วก็คนคนคนแล้วก็
แล้วก็โคเลโคเลโคเลเข้ากันนะโคเลโคเลฮ่าฮ่า
ก็เสร็จเรียบร้อย
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งจานใส่จานกันนะครับผม ดูว่าจะน่ากินขนาดไหนน้องๆซอกเล็กซอกเล็ก
พอแล้ว
ครับวันนี้พี่ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เหงื่อก็แตกเลยพอดีนะครับผมหมกหม้อนะครับผมนี่นะครับ อร่อยครับได้กินสมุนไพรนะครับเนี่ยอร่อยมาก ถ้าตอบว่าไม่อร่อยเมียจะไม่ทำให้กินนะน้องนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่รู้ดีว่ามีแม่บ้านที่ทำกับข้าวเป็นนะครับ ได้โปรดตอบว่าอร่อยนะครับถ้าไม่อร่อยอด